เลือกที่จะไม่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง และมีการดำเนินการเป็นของตนเอง ทำให้มวลชนส่วนหนึ่ง ที่มีความเดือดร้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง และก็มีความคิดความเห็นคล้ายๆกันในบางเรื่อง ซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องผลประโยชน์โดยตรงนะ แต่เป็นเรื่องของการรณรงค์เพื่อนโยบายบางอย่างเนี่ยกลายไปเป็นหน้าที่หรือเป็นบทบาท ของ เอ็น จี โอ และของซึ่งพัฒนากลายไปเป็นองค์กรอาสาสมัคร และก็องค์กรประชาชน องค์กร ประชาสังคม ด้วยเหตุนี้พรรคการเมืองก็เลยลอย เนื่องจากพรรคการเมืองลอยตัวเนี่ย ในระยะหลังๆเมื่อ ระบบราชการเกือบเสื่อมอำนาจลงทหาร ไม่ได้มายุ่งกับ ไม่สามารถจะเข้ามาแทรกแซงทางการเมืองได้ง่ายนักเนี่ย ผู้ที่ เข้าไปอยู่ในพรรคการเมือง ก็สบโอกาส ที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ งบประมาณ ของรัฐเนี่ย ได้มากขึ้น นอกจากไป หาผลประโยชน์จากงบประมาณของรัฐแล้ว ยังเข้าไป ควบคุม กิจการของรัฐวิสาหกิจ ซึ่งมีงบลงทุนเป็นจำนวนมากอีกด้วย ด้วยเหตุนี้เนี่ย พรรคการเมืองก็เลย ประกอบไปด้วย บุคคลที่ สองมีสองประเภทด้วยกัน ประเภทหนึ่งก็คือผู้ที่เกี่ยวพันกับ อำนาจรัฐ เช่นได้รับสัมปทานจากรัฐ หรือ ไม่ได้ผลิตสินค้า ที่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภค ที่ประชาชนเป็นผู้ ใช้ เช่นไม่ได้ผลิต เครื่องดื่ม นะ ไม่ได้ผลิตยาอะไรอย่างนี้เป็นต้น คนเหล่านี้ก็จำเป็นจะต้องหาผลประโยชน์จากงบประมาณของรัฐและรัฐวิสาหกิจ อีกส่วนหนึ่งที่เข้าไปอยู่ในพรรคการเมืองก็คือ ผู้ที่มี กิจการเป็นของตนเอง แล้วไม่จำเป็นจะต้องพึ่ง อำนาจรัฐมากนักนะ คนเหล่านี้ก็เข้าไปเป็น สมาชิกผู้สนับสนุนพรรคการเมืองโดย ให้ทุนพรรคการเมือง แต่ก็ไม่ได้ให้ทุนมากนัก แล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง พึ่งพาอาศัย อำนาจทางการเมือง ในพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยเราจะเห็นว่าการก่อตั้งพรรคประชาธิปัตย์นั้น ก่อตั้งโดยคณะบุคคลที่เป็นอดีตข้าราชการ และก็เป็นพวกเจ้าของที่ดินบ้านเช่า และเป็นพวกที่ ขายยา ขายลูกอมอะไรเหล่านี้ ซึ่งทำให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมีลักษณะที่ค่อนข้างจะเป็นอิสระ นะฮะเป็นอิสระแล้วก็ ไม่ค่อยจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของทาง ราชการมากนะจนกระทั่งในสมัยหลังๆถึงไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดที่ดิน นะ ที่เกิดเหตุสปกขีดศูนย์หนึ่งอะไรเหล่านี้ แต่ว่ามีพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ย ที่มาจากผู้ที่ หาผลประโยชน์จากงบประมาณอย่างต่อเนื่องยาวนานเช่นพรรคชาติไทยเป็นต้น นะพรรคเหล่านี้ก็ยังยังยังคงอยู่ พรรค ไทยรักไทย ก็มีสัดส่วนของ ผู้ที่ได้รับสัมปทานจากรัฐอาศัยสัมปทานจากรัฐ เรียกว่าเป็นพรรคแบบหุ้นส่วนเพราะว่ามีการเรียกระดมเงินจาก ผู้ที่อยู่ในวงการธุรกิจต่างๆแต่คนเหล่านี้ก็มีนโยบายที่จะผลักดันการค้าแบบเสรีอย่างสุดโต่ง และการผลักดันการค้าเสรีอย่างสุดโต่งและจะเป็นผลประโยชน์ให้กับบุคคลเหล่านี้ได้ก็คือการเปลี่ยนนโยบายหรือปรับนโยบายให้เข้ากับผลประโยชน์ของตัว จึงเป็นที่มาแห่ง คำพูดที่ว่าคอร์รัปชัน ทางนโยบาย นะ พรรคการเมืองที่เข้ามาหาผลประโยชน์จาก นโยบายหาประโยชน์จากโครงการใหญ่ๆเนี่ย เป็นปรากฏการณ์ ที่ค่อนข้างจะใหม่สำหรับการเมืองไทย ซึ่งมีระยะเวลาประมาณ ยี่สิบ ปีเท่านั้น ก่อนหน้านี้ การเข้ามาหาผลประโยชน์กับงบประมาณของรัฐก็ไม่หนักหน่วง มากเท่ากับที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน แต่ที่ต่างไปในปัจจุบันก็คือว่าในขณะที่สมัยก่อน พรรคการเมืองเข้าไปคุมกรมกระทรวงต่างๆนะการดำเนินการโครงการต่างๆนั้นอย่างดีก็ไปหาผลประโยชน์ด้วยการกินเปอร์เซ็นต์หรือเข้าไป ดูแลรัฐวิสาหกิจแล้วก็ไปหาผลประโยชน์จากการซื้อเครื่องบินบ้าง นะจากการทำโครงการใหญ่ๆที่ต้องใช้เงิน มากๆบ้าง แต่ในสมัยหลังๆเนี่ยเป็นการสมคบกันตั้งโครงการเพื่อหากินโดยตรง โดยว่าโครงการเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้าน นะ โดยอ้าง ประชาชนนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูแล้วเนี่ยเราก็จะพบว่าการที่พรรคการเมืองทำอย่างนี้ได้เนี่ยโดยที่ ขาด กลุ่มที่จะไป ทัดทานเนี่ย ก็ด้วยสาเหตุหนึ่งซึ่ง ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงจะมีการจัดตั้ง องค์กรอย่างที่ เปิดตัวไปวันนี้ ก็คือประชาชนขาดข้อมูล ประชาชนเนี่ยหรือแม้แต่ นักข่าวเองและหนังสือพิมพ์เองเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะไป ดูถึงเบื้องลึกได้ว่า ไอ้ความเกี่ยวพันการโยงใย ระหว่างกลุ่มผลประโยชน์ กับ การหาประโยชน์จากนโยบายของรัฐหรือจาก งบประมาณของรัฐเนี่ย มันมีเส้นทางมีความเป็นมาอย่างไร แล้วใครได้ประโยชน์จากเรื่องใดไปบ้างได้ไปอย่างไร เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าพรรคการเมืองต่างอ้างความชอบธรรม ว่ามาจากการเลือกตั้ง แล้วเราก็จะพบว่ากิจกรรมสำคัญที่สุดของพรรคการเมืองก็มีอยู่อย่างเดียวคือการรณรงค์เฉพาะการเลือกตั้ง หลังจากนั้นก็ไม่มีบทบาทในเรื่องอื่นๆมากนักไม่ว่า ในเรื่องของการให้การศึกษาแก่ประชาชน นะฮะ หรือเรื่องที่จะทำประโยชน์เพื่อสาธารณชน พรรคการเมืองก็มุ่งว่าใครจะ เข้าไปมีตำแหน่งอะไร แล้วเมื่อ มีรัฐบาลผสม ก็จะแบ่ง แบ่งสรรปันส่วนผลประโยชน์กัน โดยไปดูแล กระทรวงต่างๆโดยที่ หัวหน้า รัฐบาลก็ ถือว่าเมื่อ เป็นธรรมเนียมปฏิบัติว่าเมื่อปล่อยให้ พรรคอื่นไปดูแลกระทรวงเหล่านั้นแล้วตัวเองก็ไม่มีหน้าที่จะไปควบคุมตรวจสอบอีกต่อไป ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ไม่พอใจ พรรคประชาธิปัตย์ไม่พอใจนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันที่ เหมือนกับเปิดโอกาสให้ ให้พรรคอื่นสามารถจะหาผลประโยชน์ได้ โดยที่ตัวเองไม่ ไม่ทัดทาน นั้นอันนี้ก็เลยกลายเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกที่ว่า พรรคการเมืองจำเป็นจะต้อง ใช้เงิน เพื่อไปหาเสียงเลือกตั้ง แต่วิธีการหาเงินก็มีสองวิธี วิธีหนึ่งก็คือว่า หัวหน้าพรรคการเมืองคนเดียวเป็นผู้กำหนดและหาเอง รัฐมนตรีที่ถูกส่งไปคุมกระทรวงต่างๆก็ได้รับการบอกเล่าจากหัวหน้าพรรค เหมือนอย่างเพื่อนผมคนหนึ่งเคยไปเป็นรัฐมนตรี หัวหน้าพรรคก็บอกว่าน้องนั่งเฉยๆแล้วกัน นะเพื่อนผมคนนั้นมีหนี้ประมาณร้อยล้านเข้าไปเป็นรัฐมนตรีปีเดียวหัวหน้าพรรคก็จัดการเอาเงินมาให้ใช้หนี้หมด อันนี้หมายความว่า หัวหน้าพรรคทำคนเดียว คนอื่นไปทำไม่ได้ อีกด้านหนึ่งก็คือช่วยกันหา หรือไม่ก็ จะมีหัวหน้าพรรคทำตัวเป็นคนดี บริสุทธิ์ผุดผ่อง แต่ว่าจะมีตัวทำเงินให้ ตัวทำเงินนั้นก็สมคบกับ คนที่อยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลด้วย คือถ้าพรรคร่วมรัฐบาลจะกินอะไรมาก็เอามาแบ่งให้ ไอ้พรรคหลักนี้ด้วย อันนี้ก็เป็น แพทเทิร์นสอง สองอย่างที่ ที่เมืองไทยใช้กันอยู่นะ ซึ่งก็เป็นเรื่องยากที่จะดูเส้นทางการได้เงินเว้นแต่เราจะมีเพื่อนสนิท ที่ มีประสบการณ์ตรงนะ เหมือนอย่างเพื่อนผมคนหนึ่ง ก็กะว่าจะจับไอ้หัวหน้าพรรคนี้ให้ได้ ก็เอา เอาเทปเขาสั่งบอกว่าให้ประมูลรถ รถที่ใช้ใน รถหลวงอ่ะ ก็ซื้อเป็นร้อยๆคันก็ เงินจำนวนมาก ก็เอา เอาเทปใส่กระเป๋าไป ก็ไปถามว่า ท่านต้องการจะเรื่องประมูลเนี่ยท่านต้องการอะไรจะ บริษัทอะไร ไอ้นั่นก็ไม่พูด ทีนี้ก็ถามว่าท่านจะให้เอาบริษัทนี้ใช่ไหม ไอ้นั่นก็พยักหน้าอย่างเดียว คือไม่สามารถจะอัดเทปได้นะ เพราะฉะนั้น การที่จะไปจับ ได้ไล่ทันว่า ใครไปโกงอะไรมาเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่เนี่ย ยาก แต่เป็นที่น่าเป็นห่วงมากว่า เวลานี้เนี่ย คนทั่วไปไม่ค่อยสนใจ เพราะว่าการคอร์รัปชันในทางการเมืองนั้น พูดไปแล้วมันเหมือนกับว่าไม่มีผู้ที่ได้รับผลกระทบ หรือเสียผลประโยชน์โดยตรง เนื่องจากมันเป็นเงินงบประมาณแผ่นดิน ซึ่งไม่มีเจ้าของอะนะ ในสมัยนี้เนี่ย มันไม่เหมือนกับการที่ข้าราชการหรือใครจะไปโกง ในเรื่องของไปยักยอกเงิน หลวงอะไรที่จะจับกันได้ง่ายๆ แต่นี่มันเป็นเรื่องของการที่ไปตกลงกับผู้ที่จะมาซื้อขายของ เพราะฉะนั้นให้เราสังเกตได้เลยว่า ที่ไหนก็ตามที่ชอบมีไอ้คนคิด งบประมาณเป็นหมื่นล้านไม่ว่าจะเป็นไอ้รถไฟ รถลอยฟ้ารถทางอะไร สี่อะไรกี่สายกี่สายรถไฟความเร็วสูง อะไร การวางท่อน้ำทั่วประเทศ พวกนี้ใช้เงินเป็นแสนล้าน นะทั้งๆที่บางแห่งเนี่ยคนก็มารายงานว่า ไอ้แทงน้ำเนี่ย ถูกทิ้งให้ว่างเปล่า แต่ก็ยังมี การเสนออยู่แล้วก็ไม่มีคนสนใจ แล้วก็ไม่มีใครไปขุดคุยเอามาเว้นแต่มีนักวิชาการ แล้วก็เสนอไปให้รัฐบาลรู้แล้วแต่รัฐบาลก็ไม่ทำอะไร นะเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นก็ เราก็ อาจจะกล่าวได้ว่า มันเป็นไปได้ยากที่จะไปจับที่ต้นตอที่ต้นตอ นะคือจากต้นท่อเนี่ย แต่อาจจะมีมาตรการที่อย่าให้มันมุดออกมานอกท่อแล้วก็ไปตีหัวมันตรงนั้นนะ เพราะฉะนั้นมาตรฐานที่ที่จะจับกุมหรือจะ ดำเนินการกับนักการเมืองเหล่านี้เนี่ย มันก็ควรจะมี ถ้าเป็นผมนะ ผมยึดทรัพย์ไอ้พวกนี้ไว้ก่อนเลย แล้วให้มาพิสูจน์ทีหลังว่าไอ้ทรัพย์เนี่ยได้มาอย่างไง ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ก็แปลว่าคุณโกงมาแต่เราไม่รู้ว่าคุณโกงมายังไงแล้วกัน คุณมีทรัพย์สินมากมายเพิ่มพูนมาไอ้วิธีแจ้งปปชเนี่ยมันไม่ได้ผลนะ แต่ถ้าคุณร่ำรวยผิดปกติยึดยึดไว้ก่อนรับรองเราจะ ทำให้พวกนี้ให้เข็ดหลาบได้นะ นี่คนอื่นจะไม่มาหรือผมไม่มีอะไรจะ
กลายกลายเป็นปาฐกถาพิเศษชั้นดีไปเลยเรื่องหนึ่งฮะ
ก็ให้คนอื่นมาพูดต่อแล้วกัน
ก็ ได้ครับ <laughs> ขอบคุณท่านอาจารย์ครับ
ยิ่งพูดมากเลยยิ่งมีเรื่อง
<laughs> ขอบคุณท่านอาจารย์ชัยอนันต์ฮะเรา